ไปดูการดำเนินงานของนายกอบจ.นราธิวาสค่ะได้มีการเดินหน้าพัฒนาครูผู้ดูแลเด็กค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติงานนะคะตอบโจทย์ต่อการพัฒนาเด็กค่ะและรวมไปถึงการพัฒนาเด็กให้สมกับวัยและก็การเรียนรู้ ที่โรงแรมแอมพิเรียลอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนายกูเซน ยาวอฮะซันค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพครูเพื่อเด็กประถมวัยจังหวัดนราธิวาสประจำปี 2567 ค่ะรุ่นที่ 1 โดยมีผู้บริหารสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
ค่ะทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้กล่าวว่าโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ทางอบจ.นราธิวาสตระหนักถึงความสำคัญของบุคลากรนะคะที่มีหน้าที่ดูแลเด็กประถมวัยให้ได้รับการพัฒนาเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานตลอดจนการสร้างความสามัคคีระหว่างองค์กรซึ่งได้บูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพในการจัดโครงการนี้ค่ะก็เพื่อพัฒนาแล้วก็รวมไปถึงส่งเสริมความรู้ทางวิชาการและทักษะกระบวนการเรียนการสอนให้แก่ครูผู้ดูแลเด็กสร้างทัศนคติแล้วก็รวมไปถึงแนวคิดที่ถูกต้องด้วยค่ะ